พ่อค้าแม่ค้าที่เกิดพฤหัสบดีนะ เป็นคนที่มีวาสนาชีวิตอย่างหนึ่งคือ มีแรงผลักดันอยู่ในร่างกายมีไฟ อาจารย์ให้ข้อคิดไว้ข้อหนึ่งเป็นเคล็ดลับเลยนะ เวลาพฤหัสบดี มีไฟคิดอยากทำอะไรเนี่ย ให้รีบลงมือทำ บางคนเนี่ย ให้รีบลงมือทำใน3วินาทีนับจากที่คิด <laughs> เช่น เราคิดได้เรารีบลุกขึ้นนะเราจะนั่งนอนยืนเดินเดี๋ยวเราลุกขึ้นมา พอลุกขึ้นเนี่ยร่างกายมันจะพร้อมเนี่ยพร้อมในการที่จะ เดินเหินนะหยิบจับทำโน่นทำนี่พฤหัสบดีเนี่ยพอคิดได้แล้วลงมือทำเนี่ยนะ มันจะไปได้อย่างรวดเร็ว จะเริ่มต้นทำธุรกิจใดเราจะเริ่มต้นขายสินค้าบริการหรือว่าเริ่มทำอะไรเนี่ย มันจะแจ้งเกิดได้ง่าย เพราะมีแรงผลักดันที่ทำอย่าง ฉับไวเฉียบขาด แล้วมันจะมีคน ที่คอยเกื้อหนุนคล้ายกับบุญเก่าของการที่ไปช่วยเหลือคนมาดีเวลาที่ทำอะไรคนจะพร้อมจะอุดหนุน เราจะสังเกตว่า จะเริ่มต้นเปิดร้านเปิดธุรกิจออนไลน์หรือว่าจะมีหน้าร้านอะไรแล้วแต่จะมีคนมาอุดหนุนตั้งแต่ตอนเริ่มเลย นี่เป็นวาสนาของพฤหัสบดีทีนี้เมื่อเกิดพฤหัสบดีนะ วาสนาข้อหนึ่งคือการมีชื่อเสียงที่อาจารย์ มักจะให้ข้อสังเกตว่าคนเกิดพฤหัสบดีเวลาทำอะไรมันจะ สร้างแบรนด์ หรือว่าสร้างการ รับรู้การมีชื่อเสียงการมีตัวตนสมัยนี้ใช่ไหม การสร้างตัวตนเนี่ยก็จะแจ้งเกิดได้ง่ายเพราะอะไร เพราะพื้นฐานพ่อค้าแม่ค้าพฤหัสบดีนั้นเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อาศัยข้อมูลความรู้ อาศัยความน่าเชื่อถือก็จากการที่เรามีลักษณะของสิ่งที่เป็น ผลการรับรองผลการวิจัยสถิติตัวเลขที่ได้มีการพิสูจน์มาแล้วทำนองนี้แหละ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาไง ที่คนที่ได้พบเจอกับพ่อค้าแม่ค้าพฤหัสบดีจะรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็รู้สึกว่า เราอุดหนุนเขาเนี่ย เราอะ เหมือนกับ ได้รับการกลั่นกรองมาแล้วไง ว่าเราอะ จะได้ ของที่ดีแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่ เป็น ข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของคนเกิดพฤหัสบดีคือ ไอ้พื้นฐานความรู้ไอ้องค์ความรู้ นะ ที่เราอ่ะชอบนะ ชอบที่จะ ไปค้นคว้ามา ตลอดชีวิตเลยนะ มันได้เอามาใช้ นะ ทันท่วงที ที่ เราอ่ะ รู้สึกว่า เราจะ ได้เอามาใช้กับ ธุรกิจการค้าการขายเพราะว่า แต่เดิมเราอาจจะแต่เด็กแต่เล็กใช่ไหมตอนที่โตมายังไม่ได้ทำธุรกิจอ่ะ เราชอบอ่านชอบดูชอบรู้ชอบฟังใช่ไหม ด้วยการประดับความรู้เหมือนกับเป็นการ ละเล่นหรือการเสพความสุขอะไรบางอย่างแต่พอเราโตมา อาจารย์จะพูดว่า เราจะเข้าใจเลย ว่าตั้งแต่เด็กแต่เล็กอ่ะ ที่เราไปดูไปรู้ไปฟังมาเนี่ยเราไปทำทำไมอ๋อมันได้เอามาใช้ประโยชน์ก็คราวนี้แหละ นะเราเริ่มเห็นประโยชน์แล้วก็เห็นข้อได้เปรียบใช่ไหมว่าการ ทำธุรกิจการค้าการขายที่มีความรู้ประกอบด้วยเนี่ย มันย่อมมีข้อที่ได้เปรียบแล้วก็ถึงแม้จะไม่ได้ไปเที่ยวใครว่าได้เปรียบแต่มันเป็นข้อที่ทำให้เรามีพลัง นะในการที่เราจะประกอบอาชีพนะอย่างความมั่นใจเพราะพวกพฤหัสเป็นพวกชอบเอาความรู้หลายๆอย่างนะมาใช้ในชีวิตแล้วก็ ถ้า รู้จักที่จะ ประยุกต์ใช่ไหม ก็จะดัดแปลง หลายๆอย่างให้ มันเข้ามานะเข้ามารวมกันในชีวิตของเรา จนกลายเป็นคนที่ มีความมั่นคงในชีวิตเพราะว่า คนเกิดพฤหัสบดีเนี่ย พอทำมาค้าขายไปเรื่อยๆสังเกตอย่างหนึ่งนะ จะเป็นคนที่ มีพวก บ้านช่องห้องหับอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน พวกลักษณะของ สินทรัพย์ที่มันโอนทางทะเบียนได้เยอะ พวกนี้นะ บางทีอ่ะไม่ได้เน้นหรูหราอลังการ แต่เน้นมั่นคง <laughs> ดังนั้นลูกหลานนะของคนที่เกิดพฤหัสบดีนะ ส่วนมากนะ จะมรดกเยอะ มีความสุขสบายเป็นทุนเดิมเพราะว่า คนพฤหัสบดีอ่ะมีแนวโน้มสูง ว่าจะสร้าง ไว้ให้ลูกหลานเนี่ย ตั้งแต่ เด็กแต่เล็กอ่ะ ดังนั้น เราจึงเป็นบุคคลสำคัญนะ ต่อให้เราอ่ะ เป็นคนแรก ที่ก่อตั้งกิจการขึ้น กิจการนั้นน่ะมันก็จะเจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็วยิ่งถ้าเรานะพฤหัสบดีนะเป็นคนที่สืบทอดลักษณะของกิจการจากรุ่นที่แล้วมาเป็นกงสีหรือว่าเป็นการสืบทอดมา ถึงเราเนี่ย ก็จะยิ่งพัฒนาก้าวหน้าไปใหญ่ มาดูสิ่งที่เป็น จุด อ่อนหรือจุดที่ต้องระมัดระวังบ้าง คนเกิดพฤหัสบดีนะ ถ้าต้องระมัดระวังนะ ไอ้ความที่เรามีความคิดว่า เรารู้แล้วดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องฟังใคร ไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องปรับปรุงไม่ได้นะโอ้มันเป็นเรื่องอันตรายเพราะว่ามีแนวโน้มสูงเหมือนกันว่า ด้วยความที่เรามีความรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่เราไปเรียนไปรู้ไปดูไปฟังมามันดีมันถูกต้องมันครบถ้วนแล้ว มันทำให้เราเกิดความรู้สึกของการ หยุดพัฒนาโดยที่เราไม่รู้ตัว เราคิดว่าเรา ลงตัวแล้วถูกต้องแล้วเราแค่รักษาหน้าที่ไปบางที มันลืมไง ที่จะลองปรับลองเปลี่ยนอะไรดูแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดใจสักนิดนะอย่างน้อยวันนี้ฟังอาจารย์ใช่ไหมลอง คิดค้นวิธีใหม่ ลองทำแบบใหม่ คือมันก็องค์ความรู้เดิม มันก็ธุรกิจการค้าเดิมนั่นแหละ แต่ลองเอามุมใหม่ ลองหันมุมใหม่พูดง่ายๆที่มันทำให้เรา เกิด ไอเดียขึ้นเช่นลองเปลี่ยนลักษณะของสินค้าลองเปลี่ยนวิธีการนำเสนอสินค้าลองเปลี่ยน ซัพพลายเออร์ที่เรา เคยทำมาตั้งนานแล้วก็ไม่มีการ ปรับเปลี่ยนเลยมันอาจจะเป็นทางลัดไง คือการเปลี่ยนคู่ค้าหรือคนที่ส่งสินค้าให้เรามาขายใช่ไหมมาทำธุรกิจใช่ไหมอาจจะเป็นทางลัดในการที่เราจะไปหามุมมองใหม่ด้วยตัวเองบางทีมันพูดตามตรงคือคิดเองไม่ทันแต่พอเราไปยืมเอากระบวนการคิดของคนที่เขาพัฒนามาแล้วมาเสริมทับเราหรือมาปรับเปลี่ยนหรือมาเวียนไปจาก ของที่เรามีอยู่เช่นสมมติเรามีเงินทุนอยู่ก้อนเดียวแหละ แล้วเราก็ลองกระจายเป็น สองเป็นครึ่งๆใช่ไหมเป็นสองก้อนแล้วก็ไป เอาเจ้าเก่าซึ่งมีลูกค้าอยู่แล้วก้อนนึง แล้วก็ลองไปหาสินค้าจากเจ้าใหม่อีกก้อนนึงมาหมุนเวียนกันแน่นอน มันก็เป็นไปได้สูง ที่ตัวเราจะมีสินค้าใหม่แล้วก็ลูกค้ากลุ่มใหม่ เห็นไหมอันนี้คือเป็นเพียงการยกตัวอย่างซึ่งอาจารย์แนะแนวว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีนะลองเปิดใจ ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำลองขายสิ่งที่ไม่เคยขายลองพูดกับคนคุยกับคนที่ไม่เคยคาดคิดว่าเราจะพูดจะคุยกับเขาแล้ว เกิดเป็น สาระความรู้อะไรขึ้นมา บางทีนะ เราไม่ต้องตั้งใจมากหรอกเราพูดเพราะว่าเราชอบหาความรู้ใช่ไหมพูดไปพูดมาเราอาจจะมีแง่คิดมุมมองอะไรบางอย่างซึ่งพอเราเอาไปหยิบไปจับไปทำแล้วมันเกิดเป็นประโยชน์ขึ้นมาก็ได้เนี่ย ให้เป็นความรู้เอาไว้แล้วก็เสริม พลังทางด้านการเรียกทรัพย์โดยตรงเลย วันหนึ่งถ้ามีโอกาสมาพบอาจารย์ที่มหามนตราเทวาลัยอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะ แจ้งอาจารย์ว่าขอลงพิธีกรรมที่เรียกทรัพย์รับโชคโดยตรง คือวิชาฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ เป็นวิชาที่อาจารย์ลงให้สำหรับคนที่เน้นเรื่องของการเรียกเงินเข้ามือ โดยตรงเลยนะมี3ระดับระดับต้นกลางสูงได้หมดนะแล้วเราเนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงนะพอลงวิชาฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วเนี่ยเงินนะเข้ามือง่ายเราห่วงแค่ว่าเราจะบริหารเงินยังไง นะให้มัน อยู่เก็บอยู่ก็พอแล้วพอเงินเข้านะเราก็เตรียมตัวในการบริหารนะก็นัดเป็นคิวส่วนตัวอาจารย์จะให้คำแนะนำแล้วจะให้พลังในการเรียกทรัพย์รับโชคก็ขอให้พ่อค้าแม่ค้าวันพฤหัสบดีนะ เป็นคนที่รู้จุดอ่อนจุดแข็ง แล้วก็นำเอาเกร็ดเอาเคล็ดความรู้ไปพัฒนาปรับปรุงแล้ววันหนึ่งจะเป็นวันที่เราได้มารับพลังฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์นะวันหนึ่งเราจะได้พบกันนะวันพฤหัสบดีวันนั้นมาถึงจะเป็นวันที่พลังติดตัวเราไปตลอด